อัปเดตมาใหม่ครับทุกคนดูโอ้โหโคตรอลังการสวยงามมากทุกคน สรุปสั้นๆก็คือเพิ่ม unit มานี่คือ เก้า ตัวเลยใช่ไหมอันนี้รวมอัปเกรดไททันที่ถือดาบหรือยังของ Speakerman อันนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคน คือถ้ายังไม่รวมนี่ สิบ ตัวเลยนะนะครับแล้วก็จะมีกล่องนาฬิกาแล้วก็จะเป็นเอ่อ Battle Pass นะ Clock Pass นะครับถึง tier สี่สิบ แน่นอนว่าประตูข้างหลังของผมเนี่ยคืออีเวนต์นะทุกคนสามารถกดตรงนี้แล้วก็ teleport ไปได้เลยนะหรือจะเดินเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับไปเดี๋ยวผม teleport เอาละกัน แต่ว่าก่อนที่จะ teleport เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครใหม่ก่อนสำหรับตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวแรกครับระดับ Ultimate oh my god ตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าต้องสุ่มกล่องใหม่นะทุกคนนี่เขามีกล่องนะครับนี่กล่องเวลาครับดูตัวละครหกตัวมี godly mythic โอ้โหพร้อมเลยนะแต่ว่าออกยากมากครับสำหรับ Ultimate ครับผมต้องบอกเลยว่าหล่อมากครับโมเดลมีให้ดูนะตรงล็อบบี้อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ Exclusive เนี่ยมีด้วยนะครับเป็นแบบตัวเติมนี่ตัวนี้เป็นแบบตีเดี่ยวแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยเอ่อตีเร็วขึ้นนะก็คือลด cooldown นะครับแต่ว่าไม่เท่า ดี เจ นะ ดี เจ ลดได้มากกว่าครับอันนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระดับ godly ครับผมตัวนี้แน่นอนว่าผมยังไม่ได้นะครับแล้วก็ mythic เป็นนี่เลยเป็นแบบว่า Night Upgrade Titan Speakerman ครับตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าจะตึงกว่านี้นะแต่อยู่ระดับ mythic ครับอันนี้ผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับมัวแต่สนใจแบบฟาร์มอย่างเดียวนะทุกคนแล้วก็นี่ครับระดับ mythic เหมือนกันผมก็ยังไม่ได้ฮะแล้วก็มีตัวนี้ทุกคนนะครับเป็นระดับ mythic เหมือนกันตัวนี้เนี่ยต้องไปเล่นอีเวนต์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปรับนะทุกคนสำหรับตัวนี้แล้วก็ Legend นะครับมีสองตัวตัวนี้ก็แจกฟรีครับเป็นแบบว่านาฬิกาแมงมุมครับต้องบอกว่าวงการโจมตีเนี่ยกว้างมากนะเป็นตัวแจกฟรีที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ Legend ตัวนี้ยังไม่ได้ลองครับคือผมยังไม่ได้ลองเล่นหลายตัวนะ epic ก็มีครับทุกคนแล้วก็เป็น rare เดี๋ยวเรา warp มาดูในอีเวนต์เลยทุกคนนี่เป็นไงหน้าล็อบบี้ episode ห้าสิบห้าล็อบบี้แบบดั้งเดิมเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ก่อนนี่ครับอันนี้เป็นอีเวนท์ที่แบบว่าเก็บเป็นที tier ไปนะมีถึง tier สี่สิบนะตอนนี้นะทุกคนของรางวัลก็ตามข้างล่างนี้เลย tier ยี่สิบเนี่ยจะได้ตัว Clock Spider นะครับซึ่งผมนี่นี่ผมรอมารับพร้อมกับทุกคนเลยนะครับเป็นเอ่อเป็นการ์ด guardian มาทุกคนโอเครับมาเลยตัวนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวมีต่อนะทุกคนกำลังมาครับต้องรอแบบ part สองนะเอ้ยน่าสนใจมากอันนี้ก็จะเป็นสำหรับ shop เขานะทุกคนนี่ครับตัว ultimate โอกาสออกแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะผมสุ่มไปร้อยกว่ากล่องนะครับอันนี้คือมีคนได้ไปทั้งเซิร์ฟเนี่ยห้าสิบเจ็ดโคตรตึงอ่ะทุกคนดู damage ดิ คือข้อดีของเขาเนี่ยคือเขาตีเป็นศาสตร์ตีแบบทะลุได้ด้วยนะครับ ดี พี เอส เนี่ยหนึ่งแสนเลยนะทุกคน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับพูดยาวไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่าตัวที่ผมเพิ่งได้มาครับทุกคนเป็นระดับ mythic ใช่ไหมตอนแรกผมคิดว่าจะเป็น legend นะแต่เป็น mythic ครับนี่ตัวนี้ damage แบบ สี่หมื่นห้าพัน ครับแล้วก็มี slow ด้วยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะหกสิบ cooldown แบบว่าหนึ่งวินะทุกคน ดี พี เอส แบบ สี่หมื่นห้าพัน นะเดี๋ยวมาลองเล่นดูครับทุกคนอันนี้คือผมเล่นด่านที่ยากที่สุดนะครับในอีเวนต์นะคือถ้าชนะเนี่ยจะได้แบบว่าค่าเงินนาฬิกาเนี่ยสองร้อยห้าสิบเลยนะครับก็ยากไหมผมว่ามันก็ง่ายอยู่นะโอเคพูดยาวไปแล้วขอ auto skip ก่อนผมเอาทีมนาฬิกามานะสดมากมีดีเจกับซานต้ามาด้วยเอามา buff นะทุกคนเดี๋ยวลองดูครับทีมนาฬิกาเนี่ยจะสามารถพิชิตด่านของเขาได้หรือเปล่านะก็ มี mythic หนึ่งตัวครับมี แอล อี นะตัวนี้เดือดมากทุกคนดูวงเป็นไงวงโจมตีสีเหลืองนะครับแล้วก็วงสีขาวเนี่ยเป็นระยะเดินนะครับตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวต้องลองดูหน่อย <laughs> แต่เขาทำมาสวยอยู่นะแน่นอนว่าถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเลือดบอสจะอยู่ประมาณเอ่อสิบหกล้านนะทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะมาครับผมเดี๋ยวเราวาง legend ตัวแรกครับที่เปิดกล่องได้นะทุกคนนี่เป็นไงเสียงแบบนาฬิกาปะ เสียงมันเป็นแบบนาฬิกาปลุกเลยครับเอาเป็นว่าเราจะแบบไม่ฟังเยอะแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าหลายๆคนน่าจะไม่ชอบเสียงนี้นะนี่เดี๋ยวผมวางตรงนี้เลยทุกคนนี่ครับตัวนี้เนี่ยจะยิงเหมือนเสียงแบบเหมือนยิงเลเซอร์นะแบบจิ้วจิ้วจิ้วแบบปืนอวกาศอะไรเงี้ยทุกคนดูเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้โอกาสนี้ในการอัพตัวผลิตเงินไปก่อนแต่ว่าขอขอวางตัวนี้ก่อนอยากรู้เหมือนกันครับเอฟเฟกต์นี้ดูสวยมากครับดูทรงพลังแต่ว่าต้องลองดูครับมาเดี๋ยวเริ่มวางเลยตรงนี้เลย จับมาครับทุกคนหุ้ย บินด้วยหรอ นะครับแต่อัพแพงมากทุกคนเปิดมาเนี่ยมี damage เจ็ดพันห้าร้อย นะครับระยะ สี่สิบ cooldown เนี่ยสามวิซึ่งช้ามากนะครับแล้วก็มีเรียกได้ว่า slow เลยนะตั้งแต่ต้นนะครับหกสิบแต่ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรออกนะมีแค่เสียงแบบเหมือนเสียงมีดอะมีดฟันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะทุกคนสำหรับเอ่อนาฬิกาแมงมุมนะครับเมื่อเริ่มวางเนี่ย damage สองพัน นะครับแล้วก็ได้ระยะ สามสิบ cooldown หนึ่งวิครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะทุกคนถือว่าคุมเกมได้ดีมากครับลากมาสิบห้า wave แล้วแต่ก็เริ่มหลุดแล้วและนี่คือเป็นมอนนะทุกคนนะครับมอนตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเข้าไปสิงได้ด้วยนะนะครับเป็นแบบ magnet อะเป็นชักโครกแม่เหล็กนะทุกคนอันตรายเหมือนกันครับเพราะว่าเขาอึดนะดูดิเลือดแบบหนึ่งแสนเลยนะทุกคนอันนี้ผมอัพเลเวลสองครับ damage เพิ่มมาเป็น สองหมื่น cooldown นี่ก็เหลือสองวีนะครับคือเขามีการตีทะลุเลยแต่แบบเนี่ยคือต้องอยู่แบบอยู่ใกล้ๆกันเลยทุกคนถึงจะแบบว่าตีทะลุได้นะครับเลเวลสี่ทุกคนก็คือใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับถามว่าแพงไหมไม่ค่อยแพงนะถือว่ายังพอรับได้อยู่ครับโอเคอัปเกรดเลยทุกคนอ่า มาแล้วถือค้อนโอ้เอาเรื่องตัวแจกฟรีด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่ามันยังไม่จบครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเอ่อเรียกได้ว่า buff นะครับ buff ตัวนี้ขึ้นมาเลยเอ้ยหูตียังเถื่อน damage แบบ ห้าหมื่นหกพัน ครับทุกคนแล้วก็ cooldown เนี่ยลดลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวอัพตัวนี้นิดนึงทุกคนสำหรับเอ่อแมงมุมนาฬิกานะครับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ครับสำหรับเลเวลสองอันนี้ก็โอ้โห อัพเลเวลสองนี่ damage เพิ่มเป็น หกพันห้าร้อย นะแรงมากครับทุกคนนี่อัพเลยเลเวลสี่เลยละกันนะครับ damage แบบ หนึ่งหมื่นสองพัน นะทุกคนโอ้ยเอาเรื่องแน่นอนว่าตรงเขาเนี่ยไม่สามารถรับ buff จากดีเจได้นะครับเป็นตัวแบบเคลื่อนที่อะไรอย่างงี้นะวิ่งโจมตีนะครับก็เลยแบบรับ buff ไม่ได้นะทุกคนโอ้ชนะสบายเลยอะและแจกฟรีด้วยนะสองตัวนี้บอกตรงๆเลยนะทุกคนสำหรับอัปเดตเนี่ยผมอยากได้มากเลย Ultimate อะ <laughs> คือมันเท่มากมันถือดาบครับมันถือดาบมันโคตรหล่อถ้าผมได้นี่คือผมน่าจะแบบเล่นทั้งวันอะเกมเนี้ยใครที่สุ่มได้ก็ให้ผมยืมรีวิวได้นะทุกคน คือตัวเขาเนี่ยเหมาะกับการที่แบบตัวไหนแบบมอนเลือดเยอะๆแล้วเขาหลุดมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากครับตัวเนี้ยมี damage ที่สูงครับแล้วก็มี slow ครับนี่ครับสำหรับบอสนะอันนี้เป็นบอสใหญ่ครับเลือดแบบสิบหกล้านนะแล้วดูตีครับเอาเรื่องจัด เท่นะ เฮ้ยอะไรอ่ะก่อหัวด้วยหรอ <laughs> ก่อหัวอย่างนี้ก็โดนนะเด้ เรียบร้อยครับแต่ทำโมเดลสวยจริงๆนะครับแต่ละตัวนะถือว่าชนะไปได้แบบชิลๆอยู่นะสบายๆเลยทุกคนนะครับก็สิบหกนาทีกับห้าสิบเก้าวิครับและที่อยู่ข้างหลังของผมนี้ก็คือจะเป็นตัวระดับ ultimate นะทุกคนดูดิโอ้โหขอร้องเถอะ <laughs> อยากได้มากอะทุกคนผมน่าจะฟาร์มแบบหนักหน่วงเลยนะครับและนี่ก็จะเหมือนเป็นประตูนะทุกคนเป็นประตูสำหรับเอ่ออีเวนต์ต่อไปหรือเปล่านะ part สองที่เขาบอกกำลังจะมานะครับแน่นอนว่าประตูเนี่ยผมเห็นในด่านในนี้ด้วยนะทุกคนการเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นไอ map ที่เดินทางอยู่ในทะเลทรายอะทุกคนที่ขับรถซ่อมหาของอะไรเงี้ยนะครับเออผมเห็นประตูแบบนี้ด้วยนะแต่เป็นสีฟ้านะครับอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ที่แบบว่าเกี่ยวกับ Roblox ไหมหลายๆ map ปะไม่รู้ว่าผมเห็นประตูเหมือนกันนะครับแต่นี้สีเขียวอันนี้อาจจะต้องรอนะทุกคน สิบกล่องมาแล้วฮะ ผมจะได้ ไหม สำหรับ ultimate อ๋อฮะ ก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Like กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ